ขอน้อม กราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้นด้วยเศียรเกล้า พร้อมกับ พระอาจารย์ทาส อธิปัญโญ เจ้าวาดวัดเทพประทานอธิพร กับวันนี้ยามเช้าๆก็มา เก็บทิวทัศน์ อันสวยงาม รอบๆองค์สมเด็จ พระพุทธเมตตานะครับ สมเด็จองค์ปฐมเนาะ นี่ก็จะเป็นภูเขาไซดาวนะครับ ทิวทัศน์ก็สวยงามครับตอนเช้าๆเย็นๆหน่อยหมอกก็ลงนิดนึง ครับ ขอเก็บภาพสวยๆมาฝากพี่น้อง ให้ได้รับชม รับฟังกันนะครับ นี่ก็เป็นทิวทัศน์รอบๆนะครับนี่เป็นทางเข้าอำเภอ นี่ก็เป็นด้านหลังเนาะ เป็นด้านหลังอันนี้ก็ท้องฟ้า ก็แจ่มใสนะครับยามเช้าๆ ก็มีนกมีเสียงนกเสียงกา บินว่อนเลยครับ มันตกใจเนาะ นี่ก็เป็นสวนทุเรียนสวน ยางพาราสวนทุเรียน ยางพาราเนาะ นี่ก็เป็นทุเรียนเล็กนะครับนี่เป็นแปลงๆนะครับทุเรียนเล็ก สวนทุเรียนเล็กรอบๆทิวทัศน์ก็สวยงามครับ มองเห็นไกลมาก นี่ก็เป็นสถานที่ที่จะสร้าง พระมหาเจดีย์นะครับ ซึ่งพระอาจารย์ท่าน ก็เอาดินจากสระที่ขุดนะ เอามากองไว้ ก็มันเป็นเนินดิน อันนี้ก็ทิวทัศน์รอบๆนะครับก็จะเป็นภูเขา ยาวไกลแบบนี้นะครับลูกเล็กลูกใหญ่ สลับกันไปนะครับเนาะ ก็อยากให้พี่น้องนะครับมาสัมผัสด้วยตัวเองด้วยสายตาของตัวเองนะครับ ว่าสวยงาม จะดูแลนะครับตอนนี้เนาะกลางหนาวใบไม้ร่วงกับเปลี่ยนสีนะครับจากสีเขียวก็เป็นสีออกแดงๆมันกำลังจะร่วงนะครับกำลังจะร่วง กลางวันร้อนครับตอนเช้าก็หนาวกลางวัน ก็อากาศก็ บางทีก็ ไม่สบายเอานะครับแบบนี้เนาะ ก็พี่น้องก็ให้รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับทุกที่นะครับผม ก็ขอกราบขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณครับจากใจครับผม